โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้นั้นผมจะมาสอนวิธีการไขปริศนา ที่จะอยู่ตรงบริเวณดันเจี้ยนวังในสระน้ำ โดยจะมาบอกเงื่อนไขขั้นตอนและวิธีการปลดล็อก รวมไปถึงการรับกล่องสมบัติและความสำเร็จลับอีกด้วย จะมีวิธีการแบบไหนนั้นก็ลองมาดูกันเลย โดยดันเจี้ยนนั้นจะอยู่ตรงบริเวณมุมบนขวาของเกาะวัทัตสึมิ ซึ่งเมื่อเรามาถึงเราก็จะเจอกับแท่นพลังงานธาตุไฟฟ้า โดยกลไกนี้จะยังไม่ถูกปลดล็อก โดยวิธีการปลดล็อกนั้นให้เราสังเกตบริเวณโดยรอบ โดยจะมีแท่นลูกศรอยู่ตรงบริเวณเสา เราก็ต้องหมุนทิศทางให้มันตรงตามที่กำหนด โดยก่อนเริ่มเราก็ต้องไหว้รูปปั้นที่อยู่ตรงบริเวณนั้นก่อน เพื่อเรียกเสาไฟฟ้าในอากาศเพื่อให้เราบินได้จะได้สะดวก ในการหมุนลูกศรนั้นให้เราเก็บพลังงานธาตุไฟฟ้าก่อน ให้ตัวเราติดไฟฟ้า ลูกศรจึงจะหมุนมาหาเรา เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกมุม มันก็จะปลดล็อกเสาธาตุไฟฟ้า ก็ลองมาทำกันดู โดยเมื่อเราทำครบแล้วกลไกก็จะถูกปลดล็อก แล้วก็ใส่พลังงานธาตุไฟฟ้าไปตามแต่ละเสานั้นได้เลย
ปั๊บ ปั๊บ โอ้ แล้วก็อันนี้ ปั๊บ ยิงอันนี้ไม่โดนนี่หว่า <laughs>
แล้วเมื่อเรายิงกลไกครบ ระดับน้ำก็จะลดลงไปครึ่งหนึ่ง และจะมีกลไกให้เราไปแก้ทางด้านใต้อีก โดยเรานั้นก็จะกระโดดลงไปทางด้านใต้ จะมีทางให้ว่ายน้ำลอดเข้าไปยังโบราณสถาน โดยเราก็ต้องกะพลังกายดีๆในการว่ายไป ซึ่งเราจะว่ายเข้าไปด้านในสุด จะเจอกับรากไม้ที่ให้เราปีนขึ้นไปต่อ และเมื่อเราปีนรากไม้ขึ้นมาจะพบกับห้องห้องหนึ่งซึ่งจะมีประตูที่ปิดอยู่ โดยวิธีการเปิดประตูก็แค่ไปกดกลไกที่อยู่บริเวณโดยรอบห้องนี้จะมีอยู่3มุม ประตูจึงจะถูกเปิดออก และเมื่อเราเปิดประตูออกไปก็จะพบว่าจะมีทางขึ้นอยู่ทางด้านขวา และด้านหน้านั้นเราจะไปต่อยังไม่ได้ เพราะว่าบริเวณนั้นยังมีน้ำท่วมขังอยู่ เราจึงจะกลับไปทางด้านบนเพื่อไปเปิดกลไกก่อน โดยเมื่อเราขึ้นมาถึงก็จะมีกลไกให้เปิดประตู ซึ่งจะเป็นประตูที่มีรีเลย์อยู่ โดยเราจะเว้นส่วนนี้เอาไว้ก่อน เราจะกลับไปลดระดับน้ำก่อน ในการลดระดับน้ำนั้นเราก็แค่กดเริ่มที่แท่นกลไก ระดับน้ำก็จะลดลงมาจนหายไปหมด เราจึงจะสามารถไปเปิดดันเจี้ยนได้เพราะน้ำมันหายไปหมดแล้ว และเราจะลงไปเปิดดันเจี้ยนก่อนเพื่อเปิดจุดวาร์ปตรงนี้ เพื่อจะเป็นการง่ายต่อการสำรวจ และเมื่อเรามาถึง dungeon เราก็สามารถกดเปิด dungeon ได้เลย และเราก็จะได้รับความสำเร็จวังในสระใต้น้ำ และในส่วนต่อไปผมจะพาสำรวจบริเวณโบราณสถานนี้ต่อ เพราะมันยังจะมีกล่อง Luxurious Chest หรือกล่องใหญ่สุด ที่จะซ่อนอยู่ในโบราณสถานนี้ โดยเมื่อเราวิ่งเข้ามาจะมีกลไกลูกศรอยู่ตรงบริเวณนี้ แต่มันยังจะถูกล็อกอยู่เราต้องแก้กลไก โดยเราจะเปิดประตูตรงบริเวณด้านซ้าย ก็จะพบว่าด้านในนั้นมีเสาพลังงานธาตุไฟฟ้าอยู่2อัน พร้อมกับ monster เราก็ต้องจัดการกับมันก่อน
การ monster ก่อน หลบไปไหน
และเมื่อเราจัดการกับ monster เสร็จประตูถึงจะเปิดออก ซึ่งด้านนอกนั้นก็ยังจะมีเสาพลังงานธาตุไฟฟ้าอยู่อีก2อัน โดยเราจะต้องยิงเสาพลังงานธาตุไฟฟ้าตรงนี้ตามลำดับ ซึ่งวิธีการดูลำดับนั้นให้เรากลับไปตรงบริเวณที่มีลูกศร เราก็จะเจอกับเสากลไกหิน ซึ่งเมื่อเรากดเริ่มกลไกจะมีซีรีไฟฟ้าปรากฏออกมา ซึ่งมันจะวิ่งไปตามลำดับ ให้เรายิงตามลำดับเสานั้นๆ โดยการยิงนั้นจะเริ่มจากเสาในห้องทางซ้ายแล้วไปทางขวา และเมื่อออกมาเราก็จะยิงเสาทางขวาก่อนแล้วค่อยไปยิงเสาทางซ้าย และเมื่อยิงเสร็จกลไกลูกศรบริเวณนี้ก็จะปลดล็อก ซึ่งวิธีการเราก็ต้องทำให้มันชี้ไปทางด้านที่ถูกต้อง โดยกลไกลูกศรบริเวณนี้จะมีอยู่2อัน ในอีกอันนึงจะอยู่ในอีกห้อง ซึ่งเราจะต้องมาทำอันที่2ก่อน โดยเราจะต้องทำตัวเราให้ติดกระแสธาตุไฟฟ้าก่อน จึงจะทำให้ลูกศรเคลื่อนที่ตามเรา โดยเราก็ไปกดที่กลไกเสาหินก็จะเรียกซีรีออกมา เพื่อทำให้ตัวเราติดธาตุไฟฟ้า โดยเมื่อตัวเราติดพลังงานธาตุไฟฟ้าแล้ว ให้เราไปทำยังห้องถัดไปก่อน โดยเราจะต้องไปยืนในจุดที่ถูกต้องตามลูกศรกำหนด และก็ต้องรอพลังงานธาตุไฟฟ้าที่ติดอยู่กับตัวเราหมดก่อนด้วย เราจึงจะค่อยกลับไปทำในจุดแรก โดยเมื่อเราทำในจุดแรกเสร็จประตูนั้นก็จะเปิดออก พร้อมกับมีรีเลย์อยู่ชิ้นหนึ่งกับประตูวาร์ป โดยเราจะหมุนประตูวาร์ปให้เรืองแสงเพื่อจะวาร์ปไปที่ต่อไป และก่อนวาร์ปเราจะกลับไปเก็บก้อนพลังงานธาตุไฟฟ้าก่อน ซึ่งจะอยู่ตรงบริเวณด้านนอก เราสามารถไขประตูเปิดออกไปได้ โดยมันจะอยู่ทางซ้าย และพอเราเก็บเสร็จเราก็กลับไปยังประตูวาร์ป โดยเราจะใช้ประตูวาร์ปวาร์ปไปตามมันเลย โดยมันจะพาเราขึ้นไปบริเวณด้านบน ซึ่งจะมี barrier ธาตุไฟฟ้าระดับกลางกั้นอยู่ ซึ่งถ้าหากใครยังเลเวลของต้นซากุระนั้นไม่ถึงก็ไม่สามารถผ่านไปได้ เพราะกล่องสมบัติมันจะอยู่ด้านใน แต่ถ้าหากเลเวลเราถึงแล้วเราก็สามารถเข้าไปได้เลย โดยเมื่อเข้ามาเราก็สามารถปีนขึ้นไปด้านบน โดยภายในบริเวณนี้จะมีอิเล็กโตรกูลัส หน้ากระดาษลึกลับ และกล่อง Luxurious Chest ซึ่งจะเป็นกล่องใหญ่สุดที่ซ่อนอยู่ในโบราณสถานแห่งนี้ ก็จะเป็นอันสำเร็จสำหรับการสำรวจโบราณสถาน โดยปริศนาบริเวณนี้ก็จะยังไม่หมด มันยังจะมีปริศนาที่อยู่ด้านบนโบราณสถานอีก โดยวิธีการไขปริศนาด้านบนก็คือ เราจะต้องนำซีรีธาตุไฟฟ้าจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนก่อน ก็คือซีรีไฟฟ้าตรงบริเวณโบราณสถานอันนี้ เราก็ต้องตามไปส่งมันให้ถึงที่หมายก่อน ไอการท้าทายนี่ไม่เกี่ยวนะ กดผิดไปหน่อย โดยเมื่อมันมาถึงที่หมายมันจะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้ จะเป็นการต่อเส้นสายฟ้าให้กับกลไก ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลย โดยกลไกที่เหลือนั้นเราจะต้องลงไปเก็บรีเลย์ที่อยู่ด้านใต้ เพื่อนำมาต่อสายฟ้าให้เข้าสู่แท่นตรงกลาง โดยเราจะลงไปเก็บรีเลย์ที่มีอยู่ทั้งหมด3อันในโบราณสถาน เพื่อนำขึ้นมาต่อกลไกและรับกล่องสมบัติ โดยผมจะลงไปเก็บอันล่างสุดก่อนแล้วค่อยขึ้นมาเก็บอันด้านบน ก็แล้วแต่ของแต่ละคนจะเก็บละกัน และเมื่อเราเก็บรีเลย์ทั้งหมดเสร็จ เราก็จะนำไปวางกับกลไก โดยในตำแหน่งการวางนั้นผมก็จะขึ้นรูปไปให้เลย ก็จะเป็นตามนี้ โดยส่วนของวิธีการวางนั้นสามารถวิ่งตามผมมาได้เลย ในส่วนนี้เราก็จะเรียบร้อยในเส้นที่1 โดยในเส้นที่2นั้นระยะทางของรีเลย์นั้นจะไม่พอ เพราะเราเหลืออยู่อันเดียว เราจึงต้องการระยะดีๆในการวาง และเราจะทดแทนระยะทางนั้นด้วยตัวเราเอง โดยการไปเก็บก้อนพลังงานธาตุไฟฟ้า เพื่อเอาตัวเราเป็นเส้นไฟฟ้าเข้าสู่แกนกลางของกลไก จุดนี้เราต้องการระยะดีๆหน่อย และเมื่อเราได้ระยะที่กำหนดแล้ว เราก็จะไปเก็บก้อนพลังงานธาตุไฟฟ้า และไปยืนทดแทนเสาที่เราขาดไป ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น พอเรายืนอยู่ในจุดที่กำหนดแล้ว กลไกก็จะทำงานและเราก็จะได้รับกล่อง ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นปริศนากลไกตรงบริเวณนี้ ก็จะจบกันไปสำหรับการไขปริศนาตรงบริเวณโบราณสถานวังในสระน้ำที่มันจะมีกลไกปริศนาอยู่หลากหลายอย่าง โดยหวังว่าทุกคนจะสามารถไขปริศนาตรงบริเวณนี้ได้ สู้ๆกันล่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีละกัน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ฟังกันมาถึงจุดๆนี้ ยังไงวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไป แล้วเจอกัน บ๊ายบายจ้า